ขอสักสามชิ้นได้ไหม
มึงจะพูดเลย
เอ้ย
ชิ้นที่ใช้แล้วอะ
เอาเอาเลยครับเอาเลย
เอาปูนเหรอ
โอเคเอาไปก่อนเลย
หิวปูนเหรอครับ
ครับ
หิวคนนะครับ
มาคุยไหมตัวนี้
อ่ะอยู่ไหนอ่ะไหนอ่ะอ๋อนู่นนู่น
ไหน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  เรียกมาเรียกมาเรียก เดี๋ยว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 
ขอพบญาติอะฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
ว่าไงครับ
เอ้ย come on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  รถซีหลังพุ่มไม้
ที่รัก ฮะ
go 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 ไปไหนอะ
ฮะ พูดอะไรวะ เฮ้ย สวัสดีครับ เอาฝึกงานนะครับ
สวัสดีครับ
ยังครับยังครับตอนนี้
อ๋อโอเคค่ะ
ร่างกายไม่พร้อมอ่ะ
โอเคค่ะ
ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
เปิดนะเอ้ยเปิดถุงครับ
เปิดอะไรนะมึงจะพูดอะไรนะ
เปิดถุงครับ
มึงจะพูดอะไร
ขอสักสามชิ้นได้ไหมอื้อหือทางนี้
เอ้ย เอาเอาชิ้นอะไรดีครับ
ชิ้นที่ใช้แล้วอะ
ใช่
เอ๊ะ ไม่เคยใช้สักชิ้นเลย
ชิ้น ชิ้น
อ๋อ
ชิ้นชิ้นที่ใช้แล้วคืออะไร
ใช่ครับปกติไม่ค่อยใช้ครับ
ชิ้น
เอ้ย
ฮะ
เฮ้ยนี่คุณชอบดื่มน้ำเพียวริคุเหรอฮะ
อ่ะ <laughs>
โอ้เฮ้ย
อันอันนี้ทำอะไรกันครับเนี่ย
ขับมาจะมาเก็บของแล้วก็เจอพอดีก็เดี๋ยวเดี๋ยวบอก
เมื่อกี้ อ๋องั้นพอดีเลยเมื่อกี้กำลังจัดรายการเดี๋ยวนะมาจัดรายการด้วยกันไหมครับ
ยังไม่พร้อมมันดีมันยังมันยังแบบยังมึนอยู่เอาไว้เอาไว้พร้อมๆจะได้สนุกสนุก
เหมือน โอ้ยสนุกตลอดครับ
ไม่พี่อ่ะพี่จะได้สนุกไง
ทำไมไม่พร้อมอ่ะ
ของขาดอะ
ของอะไรครับช่วยเติมหรือเปล่า
นั่นแน่ เหงาไหมครับเนี่ยขึ้นขึ้นรถไหมล่ะ
เหงาเหงามากไปไหนครับ เอ๊ะแต่พ่อบอกว่าอยากคือรถผู้ชายครับมันไม่ดี
ไป บอกว่าอะไร โอเค
ลุงอย่าหา
ไปจก
ครับ
อ่ารถเก็บยาไม่ใช่เหรอ
ปงจกปูนต้องอยู่มือแก๊งทำอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย
เอ่อตอนนี้รอบ้านมาครับแต่ยังไม่มา
อุ้ย
ห้าหกนะ
จกบุญนะคะมีล็อกพิกมีสองอันนะคะในตัว
อ้าวแต่ว่า
ตามมาหกเหรอ
อ้าวก็โดนดิครับ
อ้าวโดนเนี่ยฮะ
ไม่มีปัญหาหรอก
ก็ก็จ่ายด้วยนะคะขอบคุณครับ
ห้าหกหมายถึงอะไรอ่ะ
ตำรวจเขาไม่ได้ไม่ได้เขาไม่ได้ถามให้ผมหรอกครับเขาก็ยัดบินไป
เข้าใจด้วยนะครับ
ครับงัด
ที่คุณนะครับผม
ครับผม
เออคิดแต่เรื่องอื่นเลยตอนนี้
คุณก็วิ่งเลยไงถ้ามีอ่ะคุณวิ่งคุณวิ่งได้เหรอมีปืนไม่ใช่เหรอ
อ่ะไม่มีครับ
มีอาวุธอะไรบ้างก็สู้อย่างเดียวฆ่าไปดิตำรวจอะ
อืม มีอาวุธอะไรมั่ง
เรามีสามนะ มีอาวุธอะไรบ้างเนี่ย
มือเปล่าครับหมัดเปล่าเลยครับ
งัดกี่โมง
โอ้
เฮ้ย
นะมิด
นะครับ
โห
โอ้ย
หมัด
หกครับผม
อย่าลงไปพี่
ฮะ อ่ะให้จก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 
รีบรีบนิดนึงครับ
ทำไม
มือมือเปล่านี่
ทำไมมันไม่ไหวอ่ะ
เจมส์มึงไปงัดร้านร้านไหนวะนะ
คือมือ
ยิงไม่
เจมส์
มือเปล่านี่ใช้ทำอะไรครับมือเปล่าเนี่ย
โดนเลยวะ เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
มากับน้ำมันได้ไหมมือเปล่า
อะไรอ่ะ
ไม่ต้องใช้น้ำมันครับ
เนี่ยผมต้อง
ไม่ต้องใช้เหรอฮะ
ฮะ
ใช่ค่ะ
ทำไมอ่ะ
ใช้น้ำลายอ่ะใช่ไม่ใช่
ฮะ <laughs> เกลียดตัวเองที่เข้าใจไอ้เหี้ย
มันมีคนงัดร้านแล้ว เออมันงัดไม่ได้อ๋อดักแชทเก่า
ใช้ใช้ต้องใช้ใช่เหรอครับมันทำไมอ่ะครับเพราะ
ค่ะ
มันใช้
อะไรอ่ะ
เห็นมันไล่
น้ำลายได้เหรอฮะจริงเหรอ
ล่างตกใจที่ผาย
โอ้ตายละ
ได้ค่ะได้
ด้วยเจมส์ล้างมากี่โมงลุง
<laughs> ตอนตอนนี้ครับช่วงนี้แบบ
บ้านอ่ะ
โอเค
เล่นสุดเด่นนะครับ
ได้ได้ได้ไม่ไม่ไม่เป็นไรปัญหาครับ
อ๋อ เอ้ย เอาเลยครับ
เฮ้ย
เอาเอาเลยครับเอาเลย
เอาปูนเหรอ
อืม
เอาโซ
เอาปูน
เอาเลยอยู่แล้วครับเมื่อ
อะ
ฮะ
กี้ผมชวนคุณมานั่งเฉยๆไม่ได้ว่าให้คุณจกอะไรเลย
อ๋อ อ๋อโอเคครับ
คุณพุ่งไปจกคนแรกเลยนะครับตรงเนี้ย
พอดีหิวครับหิว
อ่าลาดกระบัง
โอเคโอเคเอาไปก่อนเลยครับขับเล่นเล่น
หิวปูนเหรอครับ
เดี๋ยวกูไล่แรงเขียวให้
หิวคนนะครับ
ฮะหิวอะไรนะไอ้ยหลวดมา หลวดมาโซ่วิ่งไปแอบก่อนโซ่
เอ้ยอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวไปเลยไปด้วยกันดิ
เจ
เชี่ยมันไม่เหมือนเดิมแล้วตอนเนี้ยสภาพร่างกาย
เฮ้ย พี่เพิ่งโอ้โหละ
พี่ตั๊ดไปก่อนเลยพี่ไปก่อนเลยไปก่อนเลยพี่
เอา